สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีพัสดุกล่อง เก่งกล่องเล็กมากเลยค่ะส่งมาเล็กซะจนใหญ่เลยค่ะ คือมันเป็นพัสดุกล่องใหญ่มากเลยค่ะส่งมาจากต่างประเทศนะคะ ชิคาโก United States กันกระแทก
การกระแทกอย่างหนาเลยอะ
นุ่มมาก
ไหนคะ
เอาไปเล่นได้ไหม
โอ้โหว้าว
โอ้ ว้าว YouTube
ของใครเนี่ย
หัวกันกระแทกของเฟิร์นสิคะเขาส่งมาถึงคุณแต่วันนี้แต่ถึงพิงแฟรี่นะคะ เป็นกล่องแบบกล่องกระดาษ YouTube สวยมากเลยเอากันกระแทกออกก่อน มาเป็นกระบอก
โอ้กัน กันกระแทกอื้อหือเอาไว้ตีหัวกันเล่นได้เลยนะเนี่ย
เอออันนี้สวยมากเลยจะเก็บอันนี้ไว้อย่างดี
ปรากฏว่าสนใจกันกระแทกมาก่อนใช่ไหม
สโล
โอ้สโลด้วยโอ้เขาส่งสกุชชี่มาให้
ไอ้นี่ไม่สนละ
เออแล้วเอาไปทำสกุชชี่น่าจะได้นะน้องเฟิร์น
อันนี้เบนเลย อ๋อข้างในมันเป็นแบบเหมือนฟองน้ำ
โอ้นี่เรารีวิวกันกระแทกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เอาถุงดำห่อ อะค่ะอะค่ะอะค่ะ เอาไว้เชียร์คอนเสิร์ตป่ะคะ
ใช
โอ่เค
อันนี้ออกไหมคะ
เอาออกค่ะ มันคืออะไร
มันคืออะไรสักครู่นะครับ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ปกติโลกที่เห็นใน YouTube มันดูไม่ใหญ่ กล่องสวยมากกล่อง YouTube สีดำมาก ก็น่ามันต้องเป็นโล่แน่นอน <laughs> เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลย ปิ้งอ้าว
อ่า
ก่อนนะคะอ้าวไม่มี
นี่นะคะ ซี อี โอ ของ YouTube เลยค่ะ
มันจะเก็บไว้อย่างดีแล้วเลขอันนี้มันคืออะไร
อ๋อน่าจะใบหวยมาให้เราค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเราไปซื้อ
อ้าวดูด้วยสิคะ
สวยมากเลยอะ รักเลย
ว้าว
Pink Fairy
นี่นะ
Creation จะไม่ให้มือโดนเด็ดขาดเดี๋ยวเป็นรอยนิ้ว สวยมา
ครับขอกล้องไปดูหน่อยสิครับ
ก เป็นสีอะไรเงินเหรอคะ
ใช่ครับเป็นปุ่มเงินครับ
สวย นี่ค่ะชื่อช่องใครเอ่ย Pink Fairy Creation เย่
ใช่ไหมเป็นกรอบใช่ไหม
มือนี่ มือสมบุกสมบันมากกับจากโรงเรียน นี่ค่ะ Pink Fairy Creation นี่นะคะ ปุ่ม YouTube ของเฟิร์น ชอบมากเลยค่ะ มันสวยมากๆ ปุ่มเงินหนึ่งแสน Subscriber ของเฟิร์น สวยมากๆเลยค่ะมันชอบมากๆ
นะครับ
เป็นปุ่มแรกเลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ช่วยกันดูคลิปเฟิร์นมานะคะ ที่ทำให้เฟิร์นได้ปุ่มเงินนี้ค่ะ เฟิร์นก็จะทำคลิปกับพ่อคุณแม่คุณพี่ต่อไปนะคะ สนุกสนานเลยค่ะ ทั้งพี่ฟองแม่ติ๋มแล้วก็พ่อมดนะคะ คอยรับชมกันต่อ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 ไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากๆ แล้วก็เอามาถ่ายข้างนอกให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะ มีเขียน Pink Fairy Creation ด้วย รักที่สุดเลยค่ะ กอดเลยได้ไหม สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้เฟิร์นกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย